สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ SNP เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ โกงกางใบเล็กค่ะ ป่าไม้โกงกางมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันรักษาชายฝั่งทะเล จากการกัดเซาะของกระแสน้ำ และยังใช้เป็นแนวกำบังคลื่นลมที่เคลื่อนเข้ามาปะทะชายฝั่งได้ดี แต่ท่านทราบหรือไม่ โกงกางมีสรรพคุณทางยาที่ดี โดยน้ำจากเปลือกต้นโกงกาง ใช้กินแก้ท้องร่วง แก้บิด และใช้ชะล้างแผลได้อีกด้วย ซึ่งจะทำได้อย่างไรนั้น เราไปถามผู้รู้กันเลยค่ะ
ค่ะโกงกางใบเล็กจะมีสารสำคัญที่อยู่ในกลุ่มของโพลีฟีนอล โพลีแซคคาไรด์แทนนิน และฟลาโวนอยด์ที่มีสรรพคุณ ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยต้านการอักเสบ กระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย ปัจจุบันมีการปลูกโกงกาง เพื่อช่วยรักษาแนวชายฝั่งทะเล และป้องกันแนวของคลื่นที่จะมากระทบชายฝั่งแค่นั้น เชื่อกันว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาสารสกัดจากโกงกางใบเล็ก ที่จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย รวมถึงต้านเชื้อแบคทีเรียด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ